ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่2สิงหาคมนะครับพ.ศ. 2566 มาพบกับร้านรามสูร Channel นะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับทางร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนต้องการสินค้านะครับผมต้องการสั่งซื้อสินค้านะครับผมแนะนำนะครับให้ท่านทักไลน์นะครับหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์ก็จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับส่วนสินค้าชิ้นไหนนะครับที่ขายไปแล้วนะครับก็จะมาตอบนะครับอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับพี่น้องครับผมรบกวนเข้าไปดูด้วยนะครับผมครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมมีสินค้านะครับมานำเสนอพี่น้องหลายตัวนะครับผมวันนี้นะครับผมจะ นำแต่ตัวเด็ดๆเลยพี่น้องครับผมสภาพสวยสภาพมือหนึ่งเลยนะครับมาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมท่านไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเวลาลงคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับพี่น้องจะได้เห็นพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับพี่น้องเริ่มจาก ตัวนี้ก่อนนะครับผมอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์สเปกตรัมนะครับผมตัวนี้จะแปลงไฟนะครับผม DC นะครับเป็น AC นะครับผมก็คือใช้ไฟแบตเตอรี่นะครับ12 โวลต์นะครับผมแปลงมาเป็นไฟ 220 โวลต์นะครับเป็นไฟ 220 โวลต์นะครับพี่น้องสามารถใช้กับ Power Amp ได้นะครับผมนี่ครับกำลังวัตต์อยู่ที่ 500 วัตต์ RMS นะครับพี่น้องท่านใดสนใจเด้อตัวนี้ถ้าเป็น Power Amp ทั่วๆไปนะครับผมตาม ท้องตลาดแอมป์ประกอบนะครับก็สามารถใช้ได้ถึง 1,200 วัตต์นะครับ ครับผมใช้กับไฟแบตเตอรี่นะครับใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับผมของใหม่นะครับของใหม่ตัวนี้อยู่ที่ 4,700 บาทนะครับผมวันนี้เป็นมือ2นะครับแต่เป็นสภาพมือหนึ่งพี่น้องครับผมใช้งานน้อยนะครับกล่องอยู่ครบเลยนะครับผมของยี่ห้อสเปกตรัมนะครับตัวนี้ก็คือวัตต์ต่อเนื่องจะอยู่ที่ 500 วัตต์นะครับผมถ้าเป็นวัตต์ max จะอยู่ที่ 1,500 วัตต์นะครับผมก็คือแนะนำอยู่ที่ power ไม่เกิน 1,200 วัตต์นะครับก็ใช้ในรถแห่รถหาเสียงนะครับรถโฆษณาได้เลยนะครับตัวนี้ 3,000 บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ 3,000 บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยไปเลยนะครับแล้วก็มาดูที่ power amp นะครับ power amp นะครับของค่ายดังนะครับวัดซาวนะครับวัดซาว 6,000 วัตต์นะครับวัดซาว 6,000 วัตต์นะครับตัวนี้สภาพสวยๆพี่น้องนี่ เป็นคาร์ด TD นะครับผมเป็นคาร์ด TD นะครับ นี่ครับผมใส่ในสวยๆแน่นๆเลยนะครับตัวนี้เดิมๆนะครับยังไม่เคยซ่อมยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับผม18 นิ้วข้างละ 3-4 ดอกนะครับ21 นิ้วได้ข้างละ 2 ดอกอิ่มๆนะครับตัวนี้ท่านใดสนใจเด้อ 11,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Modify นะครับ Modify MC นะครับ 3,600 VZ นะครับ Modify MC 3,600 VZ นะครับผมแท่นละ 8,000 บาทนะครับตัวนี้ก็เดิมๆนะครับผมเดิมกิ๊กเลยนะครับสภาพสวยนะครับตัวนี้หน้าจอเป็นแบบดิจิตอลนะครับไฟขึ้นทุกเม็ดนะครับสภาพเดิมๆ 100% นะครับตัวนี้ 8,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ 8,000 บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ Modify MC 3006นะครับสภาพที่สวยนะครับแล้วก็มาที่มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ Soundcraft นะครับตัวนี้เป็น Soundcraft Signature นะครับ Signature แท้นะครับตัวนี้ครับผมเอฟเฟกในตัวนะครับสวยๆนะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับมีใบรับประกันจากบริษัทมหาจักรนะครับตัวนี้แท้แน่นอน 100% นะครับผม 9,500 บาทนะครับผมท่านไหนหามิกเซอร์นะครับที่เสียงหนาๆนะครับครับผมให้เสียง ได้ทุกย่านความถี่นะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเป็น Soundcraft แท้นะครับผมแท้ 100% นะครับ 9,500 บาทนะครับแล้วก็มาที่มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ Behringer นะครับ Behringer เป็นรุ่นนะครับ QX นะครับ1204นะครับ USB นะครับ QX 1204 USB นะครับผมตัวนี้ก็มีเอฟเฟกในตัวนะครับเอฟเฟก32 โปรแกรมนะครับเป็นเอฟเฟกแท้นะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ USB ได้นะครับตัวนี้ครับผม นี่ครับสภาพสวยๆนะครับผมสภาพใหม่เอี่ยมสภาพมือหนึ่งนะครับตัวนี้แท้บูเช่พี่น้องแท้บูเช่แท้แน่นอนนะครับครับผมตัวนี้สภาพใหม่เอี่ยมนะครับเจ้าของใช้งานได้ไม่กี่งานนะพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องดูนะครับ นี่ครับตัวใบรับประกันนะครับ นี่ครับ นะครับซื้อมาปี 66 นะครับเดือน 4 นะครับล่าสุดนี้เองนะครับตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่นะครับผม 6,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ 6,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเลยนะครับผมสำหรับมิกเซอร์นะครับ Behringer นะครับ Behringer แท้นะครับ 100% นะพี่น้องท่านไหนได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้เอฟเฟกต์หวานๆเลยเอฟเฟกต์แท้นะครับ 100% นะครับ ครับแล้วก็มาที่นะครับผม Power Amp นะครับผม Engineer นะครับ Engineer Gamma นะครับ8800นะครับ Gamma 8800นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยๆเดิมๆนะครับตัวนี้เดิม 100% นะครับจากโรงงานนะครับตัวนี้ก็ 18 นิ้วได้ข้างละ 2-3 ดอกนะครับข้างละ 2-3 ดอกนะครับตัวนี้ราคานะครับผม 9,500 บาทนะพี่น้อง นี่ครับผม 9,500 บาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยตัวนี้นะครับครับผมท่านไหนสนใจเด้อ ครับผมเดี๋ยวให้ดูกันด้านหลังนะครับ นี่ครับ ครับผมสภาพสวยกิ๊กนะครับตัวไหนเคยซ่อมตัวไหนเคยผ่านมือหมอมาทางเราก็จะแจ้งให้พี่น้องได้ทราบนะครับผมเพื่อง่ายต่อการตัดสินใจนะครับตัวไหนไม่เคยซ่อมนะครับก็ จะแจ้งนะครับแบบตรงไปตรงมานะครับพี่น้องสบายใจได้นะครับสำหรับซื้อสินค้าทางร้านของเรานะครับตัวนี้ Engineer นะครับผมแกมมา8800นะครับราคา 9,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ 9,500 บาท พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มาที่ Power Mix นะครับ Power Mix Pro Plus นะครับ Power Mix Pro Plus นะครับเป็นรุ่น Professional Mixer นะครับ MUX 12นะครับผมเป็นมิกเซอร์ 12 ช่องนะครับผมตัวนี้ เอฟเฟกนะครับ256 โปรแกรมนะครับผมแล้วก็มีคอมเพรสเซอร์ในตัวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สภาพที่สวยนะครับตัวนี้ก็ 18 นิ้วได้ข้างละ 1 ดอกนะครับผม15 12 ข้างละ 2 ดอกนะครับตัวนี้นะครับวัตต์สูงนะครับตัวนี้วัตต์สูงด้วยพี่น้อง ครับผมพัดลมระบายอากาศนะครับด้านหลัง2นะครับเป็น power mix นะครับเป็น power mix นะครับ18 โครงปั๊มได้ข้างละ 1 ดอกนะครับหรือว่าจะเป็น 12 15 นะครับได้ทุกสเปคนะครับข้างละ 2 ดอกนะครับพี่น้อง ท่านใดหา power mix ไปใช้งานนะครับ power mix นะครับพี่น้องสามารถใช้ได้ทั้งเป็นpower mix นะครับเป็นได้ทั้ง mix ใบนะพี่น้องถ้าพี่น้องจะเอาไปทำเป็น mix ใบก็ ก็ไม่ต้องต่อสายลำโพงนะครับก็สามารถเป็นมิกใบได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สภาพสวยๆสภาพมือหนึ่งนะครับตัวนี้ท่านใดสนใจนะครับ 7,500 บาทนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับ 7,500 บาทส่งฟรีทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ไมค์ลอยนะครับผมไมค์ลอยโปรพัสนะครับ ไมค์ลอยโปรพัสนะครับเป็นรุ่น UM14 นะครับไมค์ลอยโปรพัส UM14 นะครับผมตัวนี้เป็นคลื่นใหม่นะครับผม804 805นะครับผมคลื่นถูกต้องนะครับตามกฎหมายนะครับตามที่กสทช.กำหนดเลยนะครับตัวนี้ครับผมสภาพสวยนะครับสภาพสวยทั้ง2ตัวนะครับ นี่ครับพี่น้องให้พี่น้องดูกันชัดๆนะครับ ครับผมตัวนี้นะครับผม ราคานะครับราคา 1,600 บาทพร้อมส่งนะครับ 1,600 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับไมค์ลอยโปรพัสนะครับ UM14 นะครับ 1,600 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ ไมค์ลอยนะครับผมมาสเทคนะครับไมค์ลอยมาสเทคนะครับบนรุ่น HT5 นะครับ HT5 นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยไม่เยี่ยมนะครับพร้อมกล่องนะครับตัวนี้ก็ 1,500 บาทนะครับเป็นคลื่นใหม่เหมือนกันพี่น้องครับผมเป็นคลื่นใหม่เลยนะครับผมแล้วก็มาที่ ไมค์ลอยนะครับผมไมค์ลอยนะครับตัวนี้นี่พี่น้องโปรยูโรเทคนะครับผมเป็นรุ่นโปร ตอง7นะครับเป็นรุ่นโปรตอง7นะครับตัวนี้สามารถจูนคลื่นได้นะครับ สามารถจูนคลื่นได้พี่น้องนะครับสภาพไมค์สวยนะพี่น้อง ครับผมสภาพไมค์สวยกิ๊กเลยนะครับผมมาพร้อมกล่องนะครับมีกล่อง กระดาษนะครับแล้วก็มีเป็นกล่องอลูมิเนียมนะครับจากโรงงานมาเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับสวยๆนะครับผมนี่ครับรุ่น4เสานะพี่น้องเป็นรุ่น4เสานะครับสามารถย้ายเสานะครับมาด้านหน้าได้นะครับนี่ครับมีอุปกรณ์ให้ครบเลยนะครับนี่ครับอุปกรณ์ย้ายเสานะครับหรือว่าจะเอาใส่ข้างหลัง4ก็ได้นะครับตัวนี้สามารถรับสัญญาณได้ไกลพี่น้อง ครับผมเอาไปใช้งานได้สบายๆนะครับหน้าจอเป็น LED นะครับผมหน้าจอ LED ดิจิตอลนะครับผมเป็นคลื่นใหม่นะครับเป็นคลื่นใหม่เลยนะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่พี่น้องเป็นรุ่นใหม่นะครับโปรยูโรเทค โปรตอง7นะครับพี่น้องท่านไหนหาไมค์ลอยนะครับเสียงดีคุณภาพนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมราคานะครับตัวนี้อยู่ที่ 3,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ 3,000 บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยเลยนี่ ครับผมท่านไหนสนใจเด้อโปรยูโรเทคนะครับผมโปรตอง7นะครับ 3,000 บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่มิกเซอร์นะครับผมตัวนี้เป็นมิกเซอร์ ไมโครเทคนะครับไมโครเทคนะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ USB ได้นะครับผมสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับพี่น้องนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับมี Equalizer ในตัวนะครับแล้วก็ เอฟเฟกนะครับเอฟเฟกจะอยู่ที่100โปรแกรมนะครับเอฟเฟก100โปรแกรมนะครับ ให้พี่น้องดูกันชัดๆนะครับ ครับผมสภาพสวยนะครับสภาพสวยเลยนะครับ ไมโครเทคนะครับ MT M4 นะครับสภาพมือหนึ่งสภาพสวยๆนะครับตัวนี้ครับผมท่านใดหามิกเซอร์นะครับตัวเล็กๆเสียงดีนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมตัวแจ็คนะครับจะเป็นรุ่นใหม่นะครับสามารถเสียบได้ทั้งแจ็ค phone และก็ XLR นะครับนี่ครับสวยๆนะครับ ท่านใดสนใจเด้อตัวนี้นะครับ 2,800 บาทนะครับ 2,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ 2,800 บาท พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไมค์ลอยนะครับตัวนี้เป็นไมค์ลอยOKSN นะครับ OKSN นะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกติ1ตัวนะครับผมอีก1ตัวนะครับผมสัญญาณหลุดนะครับ น่าจะเกี่ยวที่ตัวไมค์นะครับ พี่น้องท่านไหนเป็นช่างก็ลองเอาไปเช็คดูนะครับอ่ะคลิปนี้จัดโปรพิเศษนะครับ แบ่งปันนะครับ 1,100 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ 1,100 บาทพร้อมจะส่งนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ 1 ตัวใช้งานได้ปกตินะครับ อีก 1 ตัวพี่น้องต้องเอาไปเช็คนะครับผมก็คือพูดใกล้ใช้ได้อยู่นะครับ แต่พอพูดไกลๆสัญญาณมันจะหลุดนะครับ 1 ตัวนะครับพี่น้อง แล้วก็มาที่ network นะครับผม network 3ทางนะครับ ผมเป็นกลาง 2 แหลม 1นะครับ ผมตัวนี้ก็ตัวละ 500 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ ตัวละ 500 บาทพร้อมส่งนะครับ มีทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ผมแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับ Power Amp LXJ นะครับ Power Amp LXJ นะครับ รุ่น XL 8000 PMPO นะครับ ตัวนี้ 12 นิ้ว 15 นิ้วข้างละ 2 ดอกนะครับผม 12 นิ้ว 15 นิ้วข้างละ 2 ดอกนะครับ ตัวนี้เดิมๆสวยๆจากโรงงานนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น Speakon นะครับพี่น้อง ด้านหลังเป็น Speakon นะครับสวยๆนะครับ นี่ครับผมท่านใดสนใจเด้อครับราคานะครับผม 2,200 บาทนะครับ 2,200 บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ เนี่ยสภาพมือหนึ่งเลยพี่น้องนี่ครับผม ครับผมสวยๆนะครับ ไว้ขับมอนิเตอร์นะครับ ไว้ขับกลางนะครับ ข้างละ 2 ดอกนะครับ ผมแล้วก็มาที่ cross ดิจิตอลนะครับ cross ดิจิตอลอันโตนะครับ cross ดิจิตอลอันโตนะครับ รุ่น Maxi นะครับ 2.3 บวกนะครับ เป็น cross stereo นะครับ เป็น cross stereo นะครับ 2 ทาง 3 ทางได้นะครับ ตัวนี้นี่ครับผมสภาพสวยๆนะครับ ครับผมเป็นของอันโต้นะครับ เป็นของอันโต้นะครับ เสียงดีพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับนี่ครับ ครับผมเป็น cross ดิจิตอลนะครับ ตัวนี้เสียงดีนะครับ พี่น้องแนะนำเลยนะครับ ผมท่านใดสนใจเด้อครับผมก็ใช้งานเหมือน cross ดิจิตอลอื่นๆทั่วไปนะครับ ตัวนี้ครับผมราคานะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,000 4,000 บาทพอพี่น้อง 4,000 บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ 4,000 บาทพร้อมจะส่งนะครับ cross ดิจิตอลอันโตนะครับ สภาพสวยๆนะครับ แล้วก็มาที่ Power Amp นะครับ มา NPE นะครับ VA 1,600นะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ 6,000 1,600 บาท 1,600 วัตต์นะครับ พี่น้องขออภัยลิ้นพันนะครับผมนี่ครับผมมา NPE นะครับ VA 1600นะครับผมวัตต์อยู่ที่ 1,600 วัตต์นะครับ พี่น้องโดยประมาณนะครับ ตัวนี้ก็ 12 นิ้วนะครับ 15 นิ้ว 18 นิ้วนะครับ ได้ข้างละ 2 ดอกนะครับขับเบสได้ข้างละ2นะพี่น้องตัวนี้เป็น Power Amp Class H นะครับผมสีสวยนะครับ สภาพนะครับ ตัวนี้สภาพสวยนะครับพี่น้องยังไม่เคยแกะนะครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับผมยังไม่เคยแกะยังไม่เคยรื้อนะครับสติกเกอร์จากโรงงานยังไม่ขาดนะครับ ราคานะครับตัวนี้นะครับ 7,500 บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ 7,500 บาท พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับมา NPE VA 1,600นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับ ผมเป็นเอกอนันต์นะครับ เอกอนันต์ออดิโอนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น T1600 นะครับ เอกอนันต์ออดิโอนะครับ T1600 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นนะครับที่มี crossover ในตัวนะครับพี่น้อง พอจะมองเห็นกันไหมเนาะนี่ครับครับเป็นรุ่นที่มี crossover ในตัวนะครับ ตัวนี้ครับผมเป็น Power Amp AB นะครับของค่ายเอกอนันต์นะครับตัวนี้ก็สามารถขับ 18 ได้อยู่พี่น้อง 18 โครงปั๊มข้างละ 2 ดอกนะครับขับกลางได้ข้างละ 3 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับราคา 7,500 บาทนะครับโครงหล่อก็ได้นะพี่น้องตัวนี้โครงหล่อก็ได้นะครับเพราะว่า ทางบริษัทเขาก็ยืนยันมานะครับตัวนี้สามารถขับ 18 ได้นะครับ 18 โครงหล่อนะครับพวกดอกค้ำนะครับพวกนี้พอได้นะครับข้างละ 2 ดอกนะครับผมสำหรับเอกอนันต์ T1600 นะครับผมแล้วก็มาที่ อีกหนึ่งตัวนะครับผมเอกอนันต์นะครับ FB 2004นะครับเอกอนันต์ FB 2004นะครับตัวนี้เป็น Power Amp Full Bridge นะครับเป็น Power Amp Full Bridge นะครับ ครับผมกำลังวัตต์อยู่ที่ 2,400 วัตต์นะครับตัวนี้ 18 นิ้วโครงหล่อนะครับผมข้างละ2 mm นะครับถ้าเป็นโครงปั๊มได้ถึงข้างละ 3 ดอกนะครับตัวนี้แรงนะครับพี่น้องท่านใดสนใจเด้อโครงหล่อสบายๆนะครับข้างละ 2 ดอกนะครับอิ่มๆแน่นอนนะครับเป็น Power Amp Full Bridge นะครับของค่ายเอกอนันต์นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับเป็น Full Bridge นะพี่น้องตัวนี้ 11,500 บาทนะครับ 11,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับทั่วไทยนะครับตัวนี้กล่องอยู่ครบนะพี่น้องสภาพมือหนึ่งนะครับใช้งานแค่งานเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับกล่องอุปกรณ์อยู่ครบนะครับ ก็มีใบรับประกันให้พร้อมนะครับสำหรับเอกอนันต์ออดิโอนะครับผมท่านไหนสนใจเด้อครับผมนี่ 11,500 บาทนะครับผมแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม SAE นะครับ SAE TX 3600นะครับ SAE TX 3600นะครับสภาพสวยนะครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับพี่น้อง นี่ครับผมสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับ และก็ตัวบนนะครับผมจะมีตำหนิอยู่1อย่างนะครับก็คือไฟเม็ดแรกไม่ติดนะครับแต่พอเปิดไปไฟก็วิ่งปกตินะครับแต่เม็ดล่างสุดนะครับไม่ติดนะครับนอกนั้นฝั่งนี้ติดปกตินะครับอันนี้แค่ไฟเปิดมาทีแรกนะครับมันจะขึ้นสีเขียวนะครับทั้งสองฝั่งนะครับตัวนี้หลอดน่าจะขาดพี่น้องก็คือตัวนี้ ไม่กล้าแกะไม่กล้าเปลี่ยนนะครับเพราะว่าสติกเกอร์ยังไม่ขาดพี่น้องก็เลยไม่ได้แกะเปลี่ยนนะครับพี่น้องท่านไหนนะครับซื้อไปนะครับก็ ถ้า ไม่ชอบก็เอาไปเปลี่ยนไฟตรงนี้นะครับ1หลอดนะครับเป็นหลอดไฟธรรมดานะครับหลอดไฟ LED ธรรมดานะครับหลอดน่าจะประมาณไม่เกินหลอดละ5 บาทนะครับตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้สติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับก็เลยไม่กล้าแกะเปลี่ยนนะครับทั้ง2ตัวเลยพี่น้องครับผมก็ใช้งานได้ปกตินะครับทั้ง2ข้างเลยนะครับผมตำหนิแค่ไฟตรงนี้ไม่ติดนะครับแค่1เม็ดนะครับแต่เวลาเปิดขึ้นก็ไฟขึ้นปกตินะครับเม็ดล่างสุดไม่ติดแค่นั้นเองนะครับตัวนี้ก็ ท่านไหนรับเองนะครับผมสำหรับ SAE นะครับ TX 3600นะครับ18 นิ้วได้ข้างละ2ดอกถึง2ถึง3ดอกได้นะครับตัวนี้นะครับ TX 3600นะครับของค่าย SAE นะครับเป็น Power Amp Switching นะครับน้ำหนักเบานะครับตัวนี้ 7,000 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 7,000 บาทพร้อมจะส่งนะครับตัวนี้ตัวที่ไฟมีปัญหานะครับ1ข้างนะครับ1เม็ดนะครับตรงนี้ แต่ตัววิ่งปกตินะครับและส่วนตัวล่างนะครับผมตัวนี้ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับไฟขึ้นทุกเม็ดไฟติดทุกดวงนะครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดเหมือนกันนะครับตัวล่าง 7,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ 7,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม NTS นะครับ NTS นะครับ D3204 นะครับ D3204 นะครับตัวนี้กำลังวัตต์สูงสุด อยู่ที่ Channel ละนะครับ Channel ละ 320 วัตต์นะครับที่ 4 โอห์มนะครับ 1 2 3 4 นะครับผมตัวนี้เป็น Power Amp 4 Channel นะครับของค่าย NTS นะครับผม D3204 นะครับใช้งานได้ปกติสภาพสวยสภาพมือหนึ่งนะครับสำหรับ Power Amp NTS นะครับ4 Channel นะครับตัวนี้ขับกลางได้เด้อพี่น้อง Channel ละ 2 ดอกนะครับผมหรือว่าขับเบส15 ได้เหมือนกันนะครับ Channel ละ 2 ดอกนะครับผมท่านไหนหา Power Amp นะครับไซส์เล็กๆนะครับผมนี่ครับสีสวยนะครับไว้ใช้งานเด้อครับผมติด rack ไว้อุ่นใจนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมราคานะครับผม 4,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ 4,500 บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผม Power Amp นะครับ NTS นะครับ D3204 นะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม4 Channel นะครับผมอีกหนึ่งแท่นนะครับเป็น Microtech นะครับ Microtech MT 4400 นะครับผม Microtech MT 4400 นะครับตัวนี้ก็สามารถขับ 18 นิ้วได้ Channel ละ 1 ดอกนะครับขับกลางนะครับได้ Channel ละ 2-3 ดอกนะครับตัวนี้ ราคานะครับอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับตัวนี้สภาพสวยพี่น้องสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับผม สภาพสวยนะครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับทั้งสองแท่นเลยนะครับพี่น้องครับผม MT 4400 แล้วก็ MT 4800 นะครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับสภาพสวยสภาพใหม่เอี่ยมพี่น้องครับผมตัวบนนะครับผม 8,500 บาทนะครับตัวล่างนะครับ MT 4800 นะครับตัวนี้สามารถขับ 18 นิ้วได้ Channel ละ 2 ดอกนะครับผมขับกลางได้ Channel ละ 2-3 ดอกนะครับตัวนี้ก็ 11,500 บาทนะครับผม 11,500 บาทนะครับผม MT 4800 นะครับสภาพสวยสภาพมือหนึ่งนะครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับผมถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้เด้อแล้วก็มาที่นะครับผม Equalizer นะครับ Equalizer DBX นะครับ Equalizer DBX นะครับตัวนี้เป็นรุ่นสไลด์ยาวนะครับเป็นรุ่นสไลด์ยาวนะครับเดี๋ยวผมให้ดูกันนะครับ ครับผม ครับเป็นรุ่นสไลด์ยาวนะครับตัวนี้นะครับจะมีตำหนินะครับมีตำหนิอยู่ที่1จุดนะครับผมก็คือสไลด์ตัวนี้หักนะครับสไลด์หัก1ตัวนะครับนอกนั้นปกติทั้งหมดนะครับผมไฟใช้ได้ปกติทั้งหมดนะครับเป็นตัวสไลด์ยาวพี่น้องนี่ครับเป็นสไลด์ยาวนะครับตำหนิแค่ตัวนี้นะครับ1ตัวนะครับพี่น้องท่านไหนเป็นช่างก็ไปซ่อมไปดัดแปลงเอานะครับพี่น้องครับผมไปซ่อมเปลี่ยนสไลด์นะครับก็ไม่น่าจะเกิน100 บาทนะครับสำหรับตัวสไลด์นะครับตัวนี้ขายราคาแบ่งปันพี่น้องนะครับผมท่านไหนรับเด้อถ้าได้สนใจนะครับผม 1,300 บาทนะครับ 1,300 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับใช้ได้ปกติทุกช่องนะครับผมใช้ได้ปกติทุกตัวนะครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับครับไฟขึ้นทุกเม็ดไฟติดทุกดวงนะครับ DBX นะครับผมรุ่น 2231 นะครับผมเป็น Equalizer นะสไลด์2ชั้นนะครับเป็นสไลด์ยาวนะครับ 1,300 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มาที่ cross นะครับผม cross 2ทางนะครับ cross 2ทางนะครับผมจะมีทั้งหมด3ตัวนะครับ cross 2ทางจะมีทั้งหมด3ตัวนะครับผมมี A1 นะครับมี Microtech และก็มี DBX นะครับผมนี่ครับเป็น คอร์ส2ทางนะครับผมตัวนี้ตัวละ 1,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับสภาพมือหนึ่งทั้งหมดทุกตัวเลยนะพี่น้องครับผมคอร์สนะครับผมไม่ว่าจะเป็น3ทางหรือ2ทางนะครับ นี่ครับผมสภาพสวยกิ๊กเลยนะครับพี่น้องครับผมคอร์ส2ทางนะครับตัวละ 1,000 บาทพร้อมส่งนะครับส่วนคอร์ส3ทางนะครับจะมีทั้งหมด3ตัวนะครับมีโปรยูโรเทคนะครับมี DBX นะครับ DBX จะมี2ตัวนะครับ นี่ครับพี่น้อง ดูกันชัดๆเลย ท่านไหนสนใจเด้อ คอร์ส3ทางนะครับ 1,100 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับคอร์ส2ทาง 1,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีสินค้านะครับผมมาให้พี่น้องได้เลือกชมนะครับกันเพียงเท่านี้นะครับผมท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับหรือว่าจะทักไลน์เข้ามาพูดคุยได้นะครับผมส่วนท่านไหนที่ไปคอมเมนต์นะครับก็ต้องขออภัยด้วยบางทีอาจจะไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์นะครับก็ต้องขออภัยนะครับผมถ้าสนใจสินค้าจริงๆนะครับเน้นทักไลน์นะครับหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามดีกว่านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับท่านไหนยังไม่กดติดตามก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ